ที่ยง อนิจจสัญญานะแม้ชั่วลัดนิ้วมือ พระองค์ตรัสว่ามีอานิสงส์มากที่สุดเลย มีอานิสงส์มากกว่าการเจริญเมตตามากกว่า การรักษาศีลมากกว่าการให้ทาน มากกว่าการสร้างกุฏิวิหารมากกว่าการ ให้ทานใน อรหันตสัมมาสัมพุทธะ หรือกับอริยบุคคลทั้งหลาย ดังนั้นเราต้องพยายาม ให้เห็นความจริงตรงนี้ ความไม่เที่ยง การแปรเปลี่ยน พระองค์จึงจัดว่าเป็นยอดเป็นเลิศ